วันนี้เราจะมารีวิว
ร้านชี้ไปอย่างนี้
ร้าน
ชื่อร้านอะไรอ่ะ Coconut Monkey
ใช่ครับ
coco-monkey
ใช่ครับ coco-monkey
ร้านอยู่ที่ไหน
นะคะ อยู่ที่
หนามแดง
พีทีทีหนามแดง
หนามแด ง PTT หนามแดง
คนสมุทรปราการมาเที่ยวกันเลยนะคะ
ใช่ครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับที่นี่ใหญ่มากเลย
มีอะไรบ้าง มีเครื่องบิน
พี่ตั้น
มีเครื่องบินตรงนั้นด้วยผมสั่ง
สั่ง พี่ตั้นสั่งอะไรไปดูเมนูครับ
น้ำส้มน้ำส้มครับ
ไปดูพาไปดูเมนูหน่อย
นี่ครับมาดูตรงนี้เลยครับ
ชี้ที่นั่นสั่งอะไร
น้ำ นี้นะครับ
อ่านด้วย น้ำส้มสด
น้ำส้มสด
ผสม
ผสมเนื้อ
เนื้อ ส้ม
ส้ม นะครับนี่ก็
มีโฟเลตสูง
มีโปรเลตสูง
บำรุงเม็ดเลือดแดง
บำรุงเม็ดเลือดแดง
บำรุงประสาทและกล้ามเนื้อหัวใจ
บำรุงประสาทและกล้ามเนื้อ
ช่วย
ช่วย
บำ
บำรุง
สมอง
สมอง
บำรุง สายตา ชะลอ การเสื่อม สภาพของเซลล์
แล้วมีที่อื่นอีกนะคะดูตรงนั้นอีกค่ะ
มีเครื่องบินบอกดิ
มีเครื่องบินอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะน่ะ
Coming soon เร็วๆนี้
ใหญ่มากเลยนะคะที่นี่ แล้ว ตรงนี้ก็มีร้านใหญ่ๆอีก
ร้านกาแฟนะ
ใหญ่ที่สุดเลยนะผมว่า
แถมหนึ่งแก้ว
โอเค รีวิวอ้าว รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากเลยครับ
อืมร้านใจดีด้วยใช่ไหม ใช่ไหมแถมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม นี่พี่ตั้นสั่งอะไรครับ
สั่ง
ส้มปั่น
น้ำส้มปั่นคั้นนะครับ มีเนื้อด้วยครับ
โอ้โห
มีเนื้ออะไรเนื้อหมูเหรอ
อันนี้เป็น มะพร้าวนะครับมะพร้าวอ่อนปั่นชา มัสสะนะครับ ชาเขียวมัสสะ
มัทฉะ
มัทฉะมัทฉะ
มัทฉะ มัทฉะ
อันนี้ก็
มัทฉะชาเขียว
มุกนะครับ
มัสสะอะไรอะ
ปล่อยมุกปล่อยมุก ก็มาชิมได้นะครับที่ PTT หนามแดงเปิดใหม่นะครับ
โอ้มือเย็นเลยครับ ลองดูสิคะจำ ใหญ่ที่สุด ส่วนนี่คือที่เที่ยวใหม่ที่เราเพิ่งเคยมา
เชิญคนสมุทรปราการ
เชิญคนสมุทรปราการมาได้ เพราะว่าผมคือคนสมุทรปราการ
เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ
งั้น เจอกันอีกคลิปนะคะ ไปเจอกันที่ EP 2ด้วยนะคะ บ๊ายบาย